สวัสดีครับคลิปนี้เราจะเปิดตำนานหลวงพ่อสำเร็จ ศักดิ์สิทธิ์แห่งเมือง แห่งอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับ กับผู้ที่คลุกคลีอยู่ใน พื้นที่มานานครับ ก่อนอื่นอาจารย์แนะนำตัวก่อนครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับผมชื่ออัครินทร์ชัยอินกรนะครับ
ครับ
อดีตก็รับราชการเป็นครู อยู่ที่โคชสิทธิ์นี่นะครับเมื่อปีพุทธศักราช
ครับ
2519 นะครับ ก็ได้รู้ได้เห็น
ครับ
นะครับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เนี่ย นะฮะ จากการบอกเล่า นะเป็นทั้งตำนานเป็นทั้ง เล่าเสริมบารมีของท่าน
ครับผม
นะฮะ ก็เป็นไปตามหลักการนะครับก็คือเรื่องของ คนเราเมื่อเกิดความเชื่อเกิดศรัทธาแล้วก็ย่อมเกิดปาฏิหาริย์
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็น หลักการธรรมชาติอันหนึ่ง นะครับสมัยที่ผมมานะครับก็ได้เห็นหลวงพ่อเนี่ยก็อยู่ วิหารธรรมดา หลังจากที่ท่านเป็นรูปเป็นองค์อะไรแล้วนะครับ ฟังจากผู้เฒ่าผู้แก่หรือผู้ที่สัมผัสอยู่ที่นี่นะฮะได้เล่าให้ฟังก็ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนะครับ ท่านเป็นพระที่เกิดอยู่ริมคลองระพีพัฒน์ นะคลองระพีพัฒน์นี่ก็เป็นคลองขุดขึ้นในสมัยรัชกาลที่5นะครับเป็นน้ำซึ่ง ถูกแบ่งมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับที่จังหวัดชัยนาท นะครับเพื่อ เอาไปใช้ทำ นาหลวงนะครับที่จังหวัดปทุมธานี นะครับ สำหรับคลองระพีพัฒน์นี่ก็เป็นคลองขุด นะใช้ทั้งแรงงานคนทั้งเครื่องจักรนะครับขุดขึ้น ด้านริมคลองก็จะเต็มไปด้วยดินเป็นกองสมัยก่อนนะครับ ทางก็จะมีนิดเดียวนะไม่ได้เป็นถนนนะครับมีทางพอสัญจรได้แต่มาถึงช่วงนี้นะครับเนื่องจากเป็นช่วงของตลาด นะก็จะมีชุมชนเนี่ยอาศัยอยู่ นะฮะจากคำบอกเล่าเนี่ย ก็บอกว่าหลวงพ่อเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนะท่านก็เป็นกองดินเหมือนจอมปลวกเนี่ย นะครับ ก็มี คนน่าจะคิดอะไรพิเศษพิเศษขึ้นมานะครับ ก็ได้มา ตกแต่ง นะท่านใหม่นะเพราะลักษณะจอมปลวกส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆองค์พระอยู่แล้ว นะครับก็ทำเป็นองค์พระขึ้น นะครับแล้วก็ มา ถึงเวลาสมควรท่านก็ได้แสดงปาฏิหาริย์ของท่าน นะครับเริ่มต้นก็ ให้โทษก่อนก็แปลกดีเหมือนกันนะฮะ มีคนมาลบหลู่มากล่าวลบหลู่ นะคำกล่าวไม่รู้กล่าวยังไงนะฮะก็เกิด อาการ ไม่สบาย
ปวดท้องปวดท้อง
นะฮะเกิดปวดท้อง จะตายเอานะฮะ ก็มีคนที่สามารถสื่อทางจิตได้เนี่ยบอกว่า เองต้องไปทำอะไรผิดมาแล้วนะก็ให้มาแก้บน นะก็มาแก้บนมาบอกกล่าวท่านนะครับแล้วอาการนั้นก็หายนะหลังจากนั้นมาก็มีการล่ำลือ นะล่ำลือกันขึ้นไปเรื่อยๆถึงบารมี ของท่านนะครับก็มีการแก้บนทุกเรื่องนะฮะ ไม่อยากให้ลูกถูกทหารก็มาบน อยากจะสำเร็จในหน้าที่การงานก็มาบน แล้วที่สำคัญก็คือ คนที่อยู่ที่นี่นะครับ เมื่อไปประกอบอาชีพที่อื่นเนี่ยก็บอกกล่าวท่านนะแล้วก็ไปร่ำรวยกัน นะพอร่ำรวยกันเสร็จก็กลับมาอุปถัมภ์ค้ำชูมาสร้างมาอะไรต่อ นะครับนี่สิ่งที่เรารู้เราเห็นมา
เดี๋ยวเราจะคุยกับประธานมูลนิธิอดีต
อดีตครับอดีต
ประธานมูลนิธิความเป็นมาของที่นี่ ที่เริ่มสร้างใหญ่โตนี้ได้จากศรัทธาใครครับ
ศรัทธาจากหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์เองเลยครับว่าท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับ แล้วก็หันหน้าลงสู่คลองพิพัฒน์
ครับ
นะครับ ซึ่งตามหลักโหราศาสตร์แล้วว่าเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็ จากแรกๆนะครับ ก็ยังไม่มีเงินนะครับ แต่นี้พอเราตั้งใจว่าจะทำพระป่า ตั้งกองพระป่าขึ้น
ตอนแรกไม่มีเป็นเพิงไม้หรืออะไรยังไง
เป็นเพิงไม้ฮะเป็นเพิงไม้หลังคา หลังคาพวกกระเบื้องนะครับจะพังอยู่แล้วครับ
ครับผม ครับผม
มันอยู่ใกล้ถนนมันสะเทือนนะครับ
ครับผม
เราก็เลยตั้งใจว่า ตั้งกองพระป่าท่านก็ได้600,000 บาทแล้วก็จะ สั่งเข็มเจาะมาลุย
600,000 บาท
600,000 บาทครับตั้งแล้วก็ได้จริงได้ 600,000 บาทจริง
ครับ ครับผม
แล้วเราก็มาจ้างเข็มเจาะมาเจาะลึก20 กว่าเมตรฮะ
ครับ
ตรงนี้นะฮะลึก20 กว่าเมตรเพราะว่าหยุดริมคลอง
ครับ
เราธรรมดาเรายืนนะครับมันจะสั่นนะฮะแต่เวลาพอใช้เข็มเจาะแล้วจะนิ่งไปเลย มันจะไม่มีทรุดเลยแล้วก็ทำ
ครับผม
แล้วก็ตอนนี้พอเข็มเจาะเสร็จก็มีชาวบ้านนะเอาเงินทองมาช่วยกันสร้างวิหาร
กี่ปีสร้างเสร็จครับ
ไม่กี่ปีครับ3 ปีนั่นเองนะครับตั้งแต่ปี4เริ่มสร้างปีเสร็จปี49นะฮะ
ครับผม ครับ
เสร็จปี49ฉลองวิหารปี 49นี่เอง
ครับ ครับผมฉลองวิหารปี49เอง
ครับ ครับครับฉลองวิหารปี 49
ใครเอา ทองเหลืองมาหุ้มหรือยังไงครับ
ก็มีคนเขา ไป บนท่านแล้วก็สำเร็จก็มาเอาทองเหลืองมาหุ้มอีกทีชั้นหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็เป็นความเป็นสิริมงคลแล้วก็ได้อยู่นานๆหลวงพ่อเลยขยับขึ้นไม่ได้ว่าท่านเป็นจอมปลวกอยู่ข้างใน นะ
ยกขยับไม่ได้
ขยับไม่ได้เลยครับเพราะว่าต้องอยู่ตรงอย่างนี้เลย
อันนี้ทองเหลืองหุ้มจอมปลวก
ห้มปูนแล้วก็จอมปลวกอีกที
ศักดิ์สิทธิ์ไวุ้ หุ้มปูนและจอมปลวกอีกทีหนึ่ง
ครับครับ
อาจารย์ครับในฐานะที่เป็นครูอาจารย์เนี่ยทำไมรูปทรงถึงสวยงามสมดุลเพราะว่าคนเขาทำยังไง
ครับ ก็ผมมีความเชื่อของผมนะ
ครับ
ว่า คนที่สามารถปั้นพุทธรูปเนี่ยนะฮะจิตใจไม่ธรรมดาแน่นอน
ครับ
อันดับที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็พระองค์นี้เป็นพระที่แปลกนะฮะ เพราะโดยธรรมชาติถ้าเกิดในยุคกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยพระส่วนใหญ่มักจะนั่งขัดสมาธิราบ
ครับผม
นะแต่องค์เนี่ยท่านขัดสมาธิเพชร นะซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นของเชียงแสนเป็นของโบราณโบราณ
ครับ
เราก็แปลกใจว่าทำไมมาเกิดที่นี่ แล้วก็มีพุทธลักษณะพิเศษก็คือเศียรท่านจะโต
ครับ
น่าจะยิ้มอิ่มตลอดเหมือนคนใจบุญนะครับ
ครับ
แล้วก็พระสอหรือว่าคองท่านเนี่ยจะไม่มี
ครับ
เนื่องจากเป็นแกนดิน
ครับ
นะไปทำคอไม่ได้ก็จะทำให้องค์พระนี่หัก
ครับ
แล้วการนั่งของท่านก็จะนั่งเรียบร้อยคือเก็บแขน
ครับ
จะไม่กางแขนเป็นพระเหมือนพระทั่วไปนะฮะ
ครับผม
พระทั่วไปจะกางแขนของท่านนี่จะเก็บแขนเรียบร้อยเพราะฉะนั้นคนเห็นจึงเกิด ศรัทธา
ครับ
ได้เร็วนะฮะเพราะลักษณะของเส้นสายพุทธรูป
ครับ
นะครับนี่คือความงามที่เป็นลักษณะพิเศษ
ครับ
ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใคร
ครับ
นะซึ่งเป็นเอกลักษณ์
อ่ะ ของชื่อของพระพุทธรูปหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์มายังไงครับ
คือมีการที่ว่าแม่เฒ่าคนหนึ่งเขาชื่อยายเกี้ยงนะครับเป็น
ยายเกี้ยง
ยายเกี้ยงครับซึ่งเสียไปแล้วนะเขาก็มาเป็นคนทรงนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าให้ตั้งชื่อท่านน่ะหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ตั้งเขาบอกงี้มาเลยฮะว่าชื่อหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์
เป็นร่างทรงของยายเกี้ยง
เป็นร่างทรงของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เลยครับ
ครับผมยายเกี้ยงเป็นคนคืนนี้
เป็นคนพื้นนี้ครับ
ครับผม
ครับแล้วเขาก็บอกว่าต้องทำบุญ15 ค่ำเดือนวันลอยเดือนการเดือน12งานลอยกระทง
ครับผม ครับ
เป็นงานประจำปี
ครับ
นะครับ แล้วก็ให้ทุกวันพระ15 ค่ำต้องมีคนทำอาหารข้าวหวานมาถวาย
ครับ
นะถ้าทำอย่างนี้ได้หลวงพ่อก็จะศักดิ์สิทธิ์อยู่อย่างนี้ครับ
นี่นะครับคือยายเกี้ยงไปร่างทรงไปประทับทรง
ประทับทรงแล้วบอกแล้วว่าชื่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์
ครับชื่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ อาจารย์ครับของแก้บนแรกๆเป็นอะไรครับ
เริ่มต้นจริงๆเลยนะฮะที่หลวงพ่อท่านรับการแก้บนจริงๆแล้วก็คือปลาทูนึ่งนะครับกับขนมปลากิม
วางไว้นะครับ ครับผม ปลาทูนึ่งกับขนมปลากิม
ครับผม นี่คือของแก้บนที่
เริ่มมาเปลี่ยนเป็นไข่ตอนไหนครับอดีตท่าน
ไม่ทราบเหมือนกันนะ
ครับผม
แล้วที่สิ่งสำคัญในงานประจำปีก็มีการแก้บนลิเกนะฮะ
ครับผม
มีเป็นเดือนเลยนะครับลิเกแต่ก่อนเนี้ยนะผมเป็นเด็กดูลิเกจนตาแฉะเลย
ลิ เกมีเป็นเดือน
มีเป็นเดือนเลยครับเพราะว่าคนแก้บนเยอะ
ครับ
ครับ
สำเร็จเยอะนะครับจนหลังคณะกรรมการมาว่าให้มีวันกลางคืนแล้วก็ให้มีแค่15 คืนเท่านั้นพอว่ามันงั้นเดี๋ยวจะเป็นเดือนจะยาว
ช่วงลอยกระทงนี่ถ้าใครจะมาดูลิเก
มา
มา
มี 15
ได้เลย
ดูที่
คืน
15 คืนเลย
มากลางวันก็ได้ดูกลางวัน
มากลางวันดูกลางวัน
ลงวัน
มีหลายโรงหรือโรงเดียว
รวมเดียว
ลงเดียวครับบางปีคนไหนเขาสำเร็จงานใหญ่ก็มีลิเกลอยฟ้า
เขาจะมีเจ้าภาพ เขาจะมีเจ้าภาพจอง
มีเจ้าภาพจอลิเกลอยฟ้ามาเลยนะครับ
ครับผมอันนี้ปลัดเศรษฐวุฒิครับในวากาศนี้ทางสมาคม พระเครื่อง ยอดนิยมแห่งสยามเนี่ยครับจะสร้างอะไรครับ
ครับก็เดี๋ยวผมจะต้องกล่าวย้อนไปนิดนึงผมเองเนี่ยมารับราชการที่สระบุรีเนี่ย
ครับ
ปี 40
ครับ
2540 เนี่ยผมมานะครับในฐานะที่เราเป็นข้าราชการเมื่อเรามาเข้าพื้นที่จังหวัดใดเนี่ย อันดับแรกเราก็ต้องมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมเองก็ไปอันดับแรกก็ไปที่ ศาลหลักเมืองก่อน
ครับ
นะศาลหลักเมืองนะครับแล้วก็วัดพระพุทธบาทวัดพระพุทธฉาย
ครับ
แล้วก็ สิ่งที่สำคัญผมก็สอบถามคนในพื้นที่ว่ามีพระองค์ไหนพระพุทธรูปองค์ไหนที่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับที่จะพอที่ไปกราบได้เพื่อเป็นสิริมงคล ผมก็ขับรถตระเวนมาเรื่อยนะฮะก็มาเจอที่นี่นะฮะ
ครับ
วิหารของหลวงพ่อสมเด็จศักดิ์สิทธิ์นะครับผมก็กลับมาไหว้ตั้งแต่ปี 40 นะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราอยู่ในพื้นที่นะครับเราเชื่อแล้วก็ทุกคนศรัทธาในองค์ของหลวงพ่อ
ครับ
นะครับเราก็เลยทางสมาคมเราอ่ะก็เลยมีมติกันว่าเราจะทำ สร้างเหรียญนะฮะหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ หลังท้าวเวสสุวรรณนะครับรุ่นสำเร็จเปิดโภคทรัพย์ขึ้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเหรียญหล่อนะครับ
ครับ
ไม่ใช่รูปหล่อเป็นเหรียญหล่อนะฮะเป็นเหรียญหล่อ
ครับ เป็นเหรียญหล่อ
ครับเป็นเหรียญหล่อ
ยากทำยากขนาดไหนครับเหรียญหล่อ
ยากครับ ยากมากครับ
นายก ทำกี่เหรียญ จะบูชากับนายกยังไงบ้างครับผม
ก็ ทำทั้งหมดนะทำน้อยนะครับทั้งหมด100กล่องนะครับ
ร้อยลัง
100ลังฮะ100ลัง
ครับผม
ในหนึ่งลังมี100องค์นะครับในหนึ่งลังนั้นก็จะมี14สี14 ประเภท14เนื้อนะฮะ 14เนื้อแล้วก็จะมีการ
ครับผม ครับผม ครับผม
เขาเรียกว่าลงยาสีแล้วก็ในหนึ่งลังนั้นก็จะมีเนื้อเงิน2เหรียญ
ครับผม
เนื้อเงิน2เหรียญลงยาแดงกับลงยาน้ำเงินนะครับ
ครับผม
แล้วก็ในชุดของกรรมการนะฮะชุดกรรมการนี่ก็จะมี3เหรียญฝังเพชรฝังพลอยฝังบุตร
ครับผม
นะครับ3เหรียญ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยในเรื่องของราคาของการจำหน่ายนะฮะเพื่อเช่าบูชากันนะครับก็ ในลังทั่วไปเนี่ย100เหรียญก็คือ 35,000 บาทนะครับในชุดของกรรมการ
ครับ
3,500 บาท
ครับ
นะครับ ก็ติดต่อได้นะครับที่สมาคมพระเครื่องยอดนิยมแห่งสยาม
ปลุกเสกและรับพระได้วันไหนครับ
นะครับ วันที่เราจะปลูกเสกในวันที่ 10 ตุลาคม 2565 นะครับก็
ที่ไหนครับ
สามารถที่
ที่ไหนครับ
รับได้วันนั้นได้เลยนะครับสถานที่
ปลุกเสกที่ไหนครับ
วัดเชิงเขาอำเภอเมืองสระบุรีครับ
ครับปลุกเสกเสร็จแล้วรับพระได้เลยนะครับ
ครับ
นี่นะครับ ครูครับ มาที่นี่ควรขออะไรเป็นอันดับต้น เดี๋ยวผมจะถามท่านนายกด้วยว่าควรจะขออะไรเป็นอันดับแรก
อืม <coughs> ส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องสุขภาพ
ครับ
มาขอท่านนะครับ มาขอเรื่องสุขภาพกันส่วนใหญ่นะฮะ
ครับ
เพราะว่าเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน
นายกเคยขออะไรที่นี่บ้างตัวส่วนตัวแล้ว
อ๋อเรื่องโชคลาภนะครับมีคนก็สำเร็จมาก็เห็นมาเอาไข่ต้มมาถวายกันเยอะแยะเลยนะครับ
ครับ นายกเคยขออะไรบ้างขอแล้วได้เลย
ก็ขอเกี่ยวกับ บารมีของหลวงพ่อสมเด็จสิทธิ์ช่วยคุ้มครองให้ป้องกันให้ปลอดภัย
เคยได้สามตัวไหม
ก็เคยนะ
ก็เคยนะครับ ที่นี่มีคนมาแก้ไขเยอะๆเท่าไหร่ครับสูงสุด
ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่เยอะนะ
แต่เยอะเยอะครับ
เยอะเยอะ
แต่เยอะนะครับ
เยอะครับ
เยอะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ